สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การแก้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะซึ่งครั้งที่แล้วเราจะเรียนเกี่ยวกับวิธีการหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือสามเหลี่ยมมุมฉากหรือสามเหลี่ยมใดๆก็ตามนะคะสำหรับครั้งนี้จะเป็นลักษณะของการแก้โจทย์ปัญหา ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาฝึกทักษะกันเลยนะคะว่ามีโจทย์ปัญหาแบบใดบ้าง มาดูเลยนะคะ ให้นักเรียนดู ข้อที่4เป็นข้อใหญ่นะคะแล้วก็จะมีข้อให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบเนี่ย4ข้อนะคะมาดูข้อที่1กันเลยค่ะ วิสรุตสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละ 4.5 เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไร นักเรียนคะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมคะ ด้านทั้ง3ด้านก็จะยาวเท่ากันแล้วก็ยาวด้านละ 4.5 เซนติเมตรนักเรียนลองคิดดูนะคะว่าจะหาคำตอบได้เท่าไหร่ ได้แล้วนะคะความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเราสามารถคิดจาก ด้านทั้ง3ด้านรวมกันนะคะก็คือยาวด้านละ 4.5 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องนำ3ด้านคูณกับด้านละ 4.5 ใช่ไหมคะก็จะได้ 13.5 นะคะก็จะได้คำตอบ สรุปคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูป 13.5 เซนติเมตรนะคะซึ่งคิดจาก3ด้านคูณด้านละนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านหนึ่งยาว5เซนติเมตรและอีก2ด้านยาวด้านละ 3.5 เซนติเมตรรูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ นักเรียนลองคิดดูก่อนเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ ได้แล้วนะคะเนื่องจากเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะมีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันอยู่2ด้านก็คือด้านละ 3.5 ดังนั้น สามเหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปคิดจากนะคะนักเรียนก็เอา 3.5 บวก 3.5 ใช่ไหมคะแล้วก็บวกอีก5เซนติเมตรหรือนักเรียนอาจจะเอา2คูณกับ 3.5 นะคะเพื่อคิดความยาว2ด้านแล้วก็มาบวกกับ5เซนติเมตรก็ได้นะคะแต่สำหรับที่คุณครูเฉลยมานะคะคุณครูบวก3ด้านเลยนักเรียนมาดูนะคะวิธีคิดคำตอบก็คือ 3.5 บวก 3.5 ก็จะได้ 7 ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกอีก 5 ก็เป็น 12 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น สรุปคำตอบข้อ 2 นี้ก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ วารินต้องการขึงลวดเป็นรูปสามเหลี่ยม มีด้านทั้ง 3 ยาว 6 เซนติเมตร 8 เซนติเมตร และ 10 เซนติเมตร ต้องใช้ลวดยาวเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะคะ ได้แล้วนะคะสำหรับข้อนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านทั้ง3ด้านเนี่ยไม่เท่ากัน วิธีคิดก็คือนักเรียนสามารถที่จะหาความยาวของลวดที่จะมาล้อมรอบที่ดิน ต้องการขึงลวดล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมนะคะ วิธีการคำนวณหาความยาวของลวดนักเรียนก็จะต้องคิดจากไหนคะ เอาความยาวของด้านทั้ง3มารวมกันนะคะก็จะได้ว่า6บวก10แล้วก็มาบวกกับ8นะคะบวกจำนวนใดก่อนก็ได้นะคะก็จะได้คำตอบเป็น24 เซนติเมตรนะคะ สรุปคำตอบข้อ3ค่ะ วารินต้องใช้ลวดยาว24 เซนติเมตรนะคะนักเรียนลองคิดข้อ4เลยนะคะต่อจากข้อ3ข้อ4นะคะลักษณะของโจทย์ปัญหาก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีความยาวรอบรูป12 เซนติเมตรด้าน2ด้านยาว3เซนติเมตรและ4เซนติเมตรตามลำดับ ด้านที่เหลือยาวเท่าไหร่ โจทย์ต้องการทราบด้านที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งด้านนะคะ โดยข้อนี้โจทย์ให้ความยาวรอบรูปมาแล้วนะคะก็คือ12เซนติเมตร นักเรียนก็จะต้องคำนวณหาด้านที่เหลือลองคิดดูนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะวิธีการคิดข้อนี้ก็คือนักเรียนสามารถที่จะคิดโดยการเอาด้าน2ด้านมารวมกันก่อนนะคะก็คือเอา3เซนติเมตรบวกกับ4เซนติเมตรแล้วก็เอาความยาวรอบรูปทั้งหมด นะคะความยาวรอบรูป12เซนติเมตรเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยในวงเล็บ3บวก4ก็สามารถที่จะได้คำตอบ เป็นด้านที่เหลือนะคะคุณครูเฉลยคำตอบนะคะข้อที่4วิธีคิดก็คือ นะคะเอาความยาวรอบรูปเป็นตัวตั้งลบด้วยผลบวกของด้านทั้งสองด้านที่โจทย์ให้มานะคะก็จะได้เป็น7แล้วก็เอา12ลบ7ก็จะเหลือ5สรุปคำตอบข้อ4ค่ะ ด้านที่เหลือนะคะมีความยาว5เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีคิดอย่าง สั้นๆย่อๆนะคะ เริ่มที่ข้อที่1ค่ะ ที่ดินแห่งหนึ่งมีรูปขอโทษค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้านทั้ง3ยาว15เมตร20เมตรแล้วก็18เมตรนะคะ มีครบเลย3ด้านซึ่งยาวไม่เท่ากันนะคะ ต้องการทำรั้วลวดหนามล้อมรอบ5ชั้นจะต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อยกี่เมตรนักเรียนคะ การคิดคำนวณหาความยาวของลวดที่จะมาล้อมรอบที่ดินเราควรจะทราบก่อนว่า1รอบหรือความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม ที่เป็นที่ดินนี้นะคะว่ามีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ก็จะทราบว่า1รอบเนี่ยใช้ลวดหนามยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็มาคิด5ชั้นนะคะก็จะต้องคูณด้วยอะไรคะคูณด้วย5นักเรียนลองคิดคำตอบตามคำแนะนำที่คุณครูให้ไปเมื่อตะกี้นะคะ ได้แล้วนะคะนักเรียนคะ เฉลยนะคะ นักเรียนก็จะต้องนำ นะคะด้านทั้ง3ด้านของที่ดินรูปสามเหลี่ยมนะคะมารวมกันก่อนแล้วก็เมื่อรวมกันแล้วจะได้ความยาว1รอบหรือว่า1ชั้นนั่นเองนะคะใช้ลวด1ชั้น แต่ถ้าล้อมถึง5ชั้นก็ต้องคูณด้วย5นะคะคำตอบก็คือ265เมตรนะคะนักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในวงเล็บนี้เป็นความยาวลวดที่จะล้อมรอบที่ดินนี้นะคะ1ชั้นนะคะเมื่อต้องการความยาวลวดที่จะใช้ในการล้อม5ชั้นนักเรียนก็คูณ5นะคะคูณด้วย5อีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้คำตอบเป็น265เมตรสรุปคำตอบค่ะสรุปคำตอบข้อ1นี้นะคะก็คือ จะต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อย265เมตรค่ะนักเรียนมาดูข้อ2นะคะ เศษผ้าผืนหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ด้านสั้นที่สุดยาว 2.5 เมตรด้านยาวที่สุดยาวกว่าด้านสั้นที่สุด 3 เมตร ด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งสั้นกว่าด้านที่ยาวที่สุด อยู่ 1.5 เมตรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือความยาวรอบรูปของเศษผ้าผืนนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ ได้แล้วนะคะนักเรียนคะข้อนี้มีความสลับซับซ้อนนะคะ มาดูทีละด้านเลยนะคะด้านที่สั้นที่สุดโจทย์บอกมาแล้วว่ายาว 2.5 เมตรนะคะแต่ด้านที่ยาวที่สุด นะมันยาวกว่าด้านสั้นที่สุดอยู่3เมตรนักเรียนจะหาความยาวด้านที่ยาวที่สุดหาได้จากไหนคะนักเรียนก็จะต้องเอา3เมตรไปบวกกับ 2.5 เมตรใช่ไหมคะ ก็จะได้ด้านที่ยาวที่สุดนะคะเพราะโจทย์บอกว่ายาวด้านที่ยาวที่สุดยาวกว่าด้านสั้นที่สุดอยู่3เมตร ต่อไปนะคะยังมีอีกด้านหนึ่งนะคะคือด้านที่เหลือ ด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสั้นกว่าด้านที่ยาวที่สุด นักเรียนจะต้องหาด้านที่ยาวที่สุดออกมาก่อนแล้วหนูก็จะต้องทำยังไงคะ หาด้านที่สั้นกว่าด้านที่ยาวที่สุด 1.2 เมตรก็ต้องเอาด้านที่ยาวที่สุดตั้งแล้วลบด้วย 1.2 นะคะก็จะได้ด้านที่เหลือนะคะเมื่อได้ครบทั้ง3ด้านแล้วนักเรียนจะต้องนำทั้ง3ด้านนี้มารวมกันบวกกันนะคะ ก็จะทราบความยาวรอบรูปของเศษผ้าผืนนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยทีละด้านนะคะเริ่มจากด้านแรกก่อนเลยด้านที่สั้นที่สุดยาว 2.5 เมตรนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านที่ยาวที่สุด ด้านที่ยาวที่สุดจะยาวกว่าด้านที่สั้นที่สุด3เมตรก็บวกเข้าไป3นะคะบวกเข้าไป3เมตรก็จะได้ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ 2.5 บวก 3 จะได้ 5.5 เมตรยังเหลืออีก1ด้านนะคะอีก1ด้านก็จะต้องสั้นกว่าด้านนี้นะคะ สั้นกว่าด้านที่ยาวที่สุดอยู่ 1.2 เมตรนักเรียนก็จะต้องเอา 5.5 เนี่ยนะคะลบกับ 1.2 ก็จะได้ด้านที่เหลือ ด้านที่เหลือก็จะยาวเท่ากับ 5.5 ลบด้วย 1.2 ก็จะได้ 4.3 เมตรตอนนี้นักเรียนได้ครบทั้ง3ด้านตามเงื่อนไขของโจทย์แล้วนะคะก็คือ ด้านสั้นยาว 2.5 เมตรด้านยาว 5.5 เมตรและด้านที่เหลือก็ยาว 4.3 เมตรจากนั้นนักเรียนทำอย่างไรคะนักเรียนก็เอาทั้ง3ด้านมารวมกันนะคะเอามาบวกกันก็จะได้คำตอบนักเรียนดูเฉลยทางขวามือนะคะเวลาบวกกันให้นักเรียนตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ บวกกันนะคะแล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้ 12.3 เมตรนะคะ สรุปคำตอบข้อนี้พร้อมๆกันนะคะ ความยาวรอบรูปของเศษผ้าผืนนี้ คือ 12.3 เมตรค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่3นะคะข้อที่3ที่ดินรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว85เมตรด้านคู่ที่เท่ากันยาว60เมตรถ้าทำรั้วรอบที่ดินแปลงนี้รั้วยาวเท่าไหร่นักเรียนคะข้อนี้ไม่ยากเลยเพราะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นักเรียนทราบแล้วนะคะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านเพราะฉะนั้นเวลาคิดข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะต้องเอาด้านทั้ง3ด้านมาบวกกันแต่นักเรียนจะต้องบวก60เมตรเนี่ย2ครั้งนะคะมาดูเลยค่ะ เท่าไหร่คะ ได้หรือยัง ลองคิดดูนะคะ ได้แล้วนะคะมาดูค่ะว่านักเรียนคิดถูกไหม ด้าน ที่เป็นฐานยาว 85 บวกกับด้านอีก2ด้านที่เหลือที่มันยาวเท่ากันก็คือบวก 60 แล้วก็บวกอีก 60 นะคะคำตอบก็คือ 205 เมตรนะคะดังนั้นเราก็จะสรุปคำตอบได้ว่า ถ้าทำรั้วรอบที่ดินแปลงนี้แล้วรั้วจะยาว 205 เมตรนะคะ โอเคค่ะเอาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ทวิตถีบจักรยานไปตามถนนรอบสวนเป็นระยะทาง 1,200 เมตรถนนตัดกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะมี3เส้นทางนะคะระยะทางสั้นที่สุดยาว 272 เมตร ระยะทางยาวที่สุดยาว2เท่าของระยะทางนี้ระยะทางนี้ก็คือ272นะคะ แล้วก็ยาวเป็น2เท่านะคะต่อไปค่ะระยะทางที่เหลือยาวเท่าไหร่ สำหรับข้อนี้นะคะคุณครูจะเฉลยเป็นคำตอบเลย เพื่อให้นักเรียนได้คิดด้วยตนเองนะคะ เราคิดด้วยตนเองนะคะ ได้แล้วนะคะนักเรียนค่ะนะคะข้อนี้ก็จะสลับซับซ้อนคล้ายกับข้อ2นะคะแต่ว่า ความยาวของถนนทั้งหมดเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วนะคะเปรียบเสมือนความยาวรอบรูป 1,200 เมตรดังนั้น นักเรียนจะต้องไปหาด้านอีก2ด้านซึ่งด้านอีก2ด้านนั้นก็คือด้านสั้นที่สุดคือ272เมตรแล้วก็ระยะทางที่ยาวที่สุดอีกด้านหนึ่งจะยาวเป็น2เท่านักเรียนก็ต้องเอา2ไปคูณนะคะก็จะได้เส้นทาง ที่ยาวที่สุดเส้นนี้นะคะจากนั้นนักเรียนก็เอามาบวกกันแล้วก็ลบด้วย 1,200 คำตอบคือเท่าไหร่คะ วิธีคิดก็คือคุณครูจะคิดเป็น step 2 step นะคะก็คือคุณครูจะลบระยะทางที่สั้นที่สุดก่อน ก็คือ 1,200 เมตรลบด้วย272 เมตรก็จะเหลือ928 เมตรแล้วก็คุณครูก็จะนำ928 เมตรนี้ ลบกับ544 ก็คือระยะทางที่ยาวที่สุดซึ่งเป็น2เท่าของ272 เมตรนะคะเอาละค่ะ928 ลบด้วย544 ก็จะเหลือระยะทางที่ยังเหลืออยู่ก็คือ384 เมตรนักเรียนทำข้อนี้ถูกกันไหมคะ ถูกกันไหมคะถ้าถูกก็โอเคเก่งมากถ้าไม่ถูกนักเรียนลองดูนะคะว่าขั้นตอนการคิดคุณครูจะคิดแบบนี้นะคะ คิดแบบนี้ก็จะเข้าใจง่ายนะคะเอาละค่ะสรุปคำตอบข้อนี้นะคะ ระยะทางที่เหลือนะคะ ก็คือ384 เมตรเอาละค่ะสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ ให้นักเรียนติดตามกันต่อไปในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ